วัสดีค่ะ มาพบกับแป้งเช่นเคยกับโครงการหมู่บ้านปลื้มสุขบางแสนมหานครสำหรับวันนี้บ้านที่แป้งยืนอยู่นะคะ จะเป็นแบบบ้านไซส์เริ่มต้นของทางโครงการนั่นก็คือบ้านแบบ Type M เลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยว Type M ของที่นี่นะคะ จะจอดรถได้สองคัน แต่บ้านหลังนี้นะคะ จะมีความพิเศษตรงที่สามารถจอดซ้อนคันได้ถึงสี่คันสำหรับลูกค้าท่านใดมีรถจำนวนมากนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยนะคะ แป้งขอนำเสนอแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ถัดมานะคะยังมีพื้นที่สีเขียว โครงการนี้นะคะจะจัดสวนให้แบบนี้ทุกหลังเลยที่สำคัญนะคะ มีพื้นที่สีเขียวโดยรอบบ้านทั้งหน้าและหลังบ้านเลยนะคะ ด้านในนะคะของบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง living room หนึ่ง ห้องครัว และยังมีบริเวณพื้นที่ area โดยรอบของบ้านด้วย ด้านในจะน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอบานสไลด์ประตูทางเข้าออกของบ้านเลยนะคะ ประตูที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นประตูและก็หน้าต่างนะคะ ใช้บานสไลด์ใหญ่มากๆ ที่สำคัญนะคะ material ของที่นี่นะคะเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลยบาบานบานประตูนะคะ เราใช้ของทอเทมทุกหลังเลยนะคะ เข้ามาตรง area ห้อง living room นะคะ เป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีสองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือ living room ตรงนี้นะคะ ส่วนที่สองนะคะ เป็นห้องที่ลูกค้าสามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องรับประทานอาหารเนื่องจากว่ามีพื้นที่เชื่อมต่อไปจนถึงห้องครัวนะคะ ครัวของที่นี่มีสอง space ด้วยกันนะคะ space ที่หนึ่งก็คือจุดนี้นะคะลูกค้าสามารถทำครัวเพิ่มขึ้นมาได้เป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ต้องการทำครัวใหญ่แป้งขอแนะนำครัวที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้เลยนะคะ เราจะมีพื้นที่ครัว area ด้านในนะคะและเชื่อมต่อไปจนถึงหลังบ้านหลังบ้านที่นี่นะคะ ก็จะปูชักล้างให้แบบนี้เลยนะคะ หลังบ้านนะคะจะมีพื้นที่สีเขียวโดยรอบแบบนี้ มีถังสำรองน้ำใต้ดิน สองพัน ลิตร แล้วก็มีปั๊มน้ำแถมให้ด้วย ในบ้านนะคะ แคมเปญตอนนี้ค่อนข้างแน่น เพราะว่าโครงการนะคะเหลือแบบบ้านแค่สี่หลังสำหรับบ้าน Type M แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจบ้านทำเลบางแสนแป้งขอแนะนำเลยนะคะลองเข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนลองเข้ามาคุยแคมเปญดูก่อนค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ด้านล่างจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะคะ มีที่อาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งให้แล้วสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ชั้นสองนะคะ จะน่าอยู่แค่ไหนโอ่โถงแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ขึ้นมาชั้นบนของบ้านหลังนี้นะคะ สิ่งแรกคือห้อง living room ของบ้านหลังนี้นะคะ ใหญ่มากกว้างมากเป็นหนึ่งส่วนที่ทุกคนในครอบครัวให้ความสนใจและลูกค้าหลาย ๆ ท่านเข้ามาจะชอบมุมนี้มาก ๆ เลยนะคะทางโครงการออกแบบไว้ค่อนข้างกว้างขวางและที่สำคัญนะคะ มีบานสไลด์เดินออกไปด้านนอก ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านก็ใช้งานได้จริงนะคะ ออกมาแล้วรับบรรยากาศตรงที่นี่เข้าออกทั้งหน้าและหลังที่สำคัญบ้านหลังนี้อยู่ทางทิศเหนือด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะในส่วนของห้อง living room นะคะ ก็จะเจอของห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่บ้านหลังนี้บอกเลยนะคะ ใหญ่สมชื่อจริงๆเลยค่ะ เข้ามาแล้วในห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นห้องใหญ่ขนาดนี้เลยวางฟังก์ชันได้ลงตัวมากๆ ใส่เตียงหกฟุตยังเหลือเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะแยกในส่วนของ walk-in closet ไว้ให้แบบนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าได้ไปนะคะแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เข้ามาก็จะมี area ของ walk-in closet เชื่อมต่อกับห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะคะสำหรับพื้นที่ walkway ตรงนี้นะคะทำออกมาได้กว้างขวางมากถึงลูกค้าจะใส่ตู้ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือและกว้างมากๆเลยนะคะ ถัดมากันในส่วนของห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามสองห้องนอนเล็กนะคะ จะใช้ห้องน้ำร่วมกัน ห้องน้ำที่นี่นะคะออกแบบมาได้อย่างตรงตัวนะคะ มีพื้นที่ในส่วนของพื้นที่อาบน้ำขนาดใหญ่ลูกค้าใส่ตู้อาบน้ำนะคะ ก็ยังได้เลย และก็ยังมีพื้นที่โซนแห้งตรงนี้นะคะ ที่นี่ใช้วัสดุของคอตโต้ทั้งหมดเลย ในส่วนของห้องนอนที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบก็ให้คุณลูกค้าดูเลยนะคะ ห้องนอนที่นี่นะคะถึงจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ โครงการออกแบบมาทุกจุดนะคะ ให้ใช้งานได้จริงเข้ามาในห้องนะคะ ห้องเนี่ยถือว่าใหญ่มากและที่สำคัญนะคะ การใส่กระจกไว้แบบนี้ทำให้ห้องดูโปร่งดูโล่งและมีแสงและเงาเข้ามาทุกมุมเลยนะคะของที่นี่นะคะก็จะเป็นเป็นห้องนอนเล็กของบ้านนะคะ แต่ว่าไม่เล็กเลยเข้ามานะคะ วางเตียงของคุณก็ยังเหลือเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเพื่อดูแบบบ้านว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าไหม sizing นี้ที่แป้งแนะนำไปคุณลูกค้าชอบไหม ถ้าไม่ชอบเราก็ยังมีแบบใหญ่ที่ขยายขึ้นมาได้อีก คุณลูกค้าลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการก่อนทางโครงการนะคะ ตอนนี้นะคะมีแคมเปญส่วนลดค่อนข้างเยอะและที่สำคัญนะคะ บ้านแบบนี้จะเหลือแค่สี่แปลงสุดท้าย หากคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อผ่านเพจเพื่อ นัดชมโครงการกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย เราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลส่วนใดขาดตกบกพร่องไปไม่ต้องกราบขออภัย โอกาสหน้าเราจะเจอกันที่หลังไหนรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ